วิษณุยันนายกไม่ทิ้งคดีบอส ชี้ดำดินต่อไม่ได้หลายคดีไม่หมดอายุความ เผยหลายชาติไม่พบตัว รองนายกเผยประยุทธ์ไม่ทิ้งคดีบอสกระทิงแดงยันจะดำดินต่อไปไม่ได้เพราะมีหลายคดียังไม่หมดอายุความรับติดต่อหลายประเทศไม่พบตัวนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เรื่องข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในครม.เกี่ยวกับคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสกระทิงแดงมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษในการเร่งรัดดำเนินคดีณขณะนี้ว่าไม่มีเพราะเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจและยาวนานนายกรัฐมนตรีนำเรื่องเก่าที่ยังค้างคามาสะสางจริงๆมีมากกว่านี้แต่ขณะนี้สั่งไปสี่เรื่องก่อนคดีบอสเป็นกระทู้ของสสอย่างพรรคก้าวไกลถามอยู่หลายครั้งสุดท้ายรัฐบาลยังไม่ได้รับรายงานส่วนเนตรนาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุดมีคำสั่งให้ออกจากราชการไปแล้วแต่ยังได้บำเหน็จบำนาญขณะเดียวกันยังมีการลงโทษอัยการอีกคนหนึ่งที่ต้องมีการส่งสำนวนอัยการก็ลงโทษแต่เรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญเพราะยังมีตำรวจที่เกี่ยวข้องอยากรู้ว่าสอบถึงไหนแล้วติดตามนายบอสอยู่วิทยาไปถึงไหนล่าสุดได้ติดต่อกับหลายๆประเทศไม่มีประเทศไหนตอบกลับมาถึงตอบกลับมาก็บอกว่าไม่พบตัวแต่ก็มีข่าวว่าไปอยู่ที่นั่นบ้างที่นี่บ้างซึ่งรัฐบาลก็ส่งเบาะแสและสำนวนเพื่อให้ตรวจสอบว่าจริงหรือไม่ก็ยังไม่เห็นรายงานกลับมานายกรัฐมนตรีจึงติดตามเรื่องนี้เมื่อถามถึงคดีความที่ยังตกค้างอยู่หลายคดีของนายบอสว่าเรื่องราวคืบหน้าไปถึงไหนนายวิษณุกล่าวว่ายังไม่หมดอายุความที่หมดก็หมดไปแล้วแต่เป็นคดีเล็กๆแต่การขับรถโดยประมาททำให้เสียชีวิตยังไม่หมดอายุความเมื่อถามว่าการตามตัวบอสกลับมาถือว่ายากและมีโอกาสน้อยหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบต้องอยู่ไหนสักแห่งไม่ปรากฏตัววันนี้ก็ต้องปรากฏตัวสักวันจะดำดินตลอดได้อย่างไรและเมื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนใหม่ก็ต้องเปลี่ยนกันทีหนึ่งก็ต้องย้ำคดีนี้เป็นธรรมดา